ที่นี่ก็เป็นเลี้ยงปลาในนาเขาไว้ตัวนี้ เพราะว่าเขาปีนี้รู้สึกว่าบ่เป็นราคา แต่ว่ากับเฮามาเอาราคาจากปริมาณของปลาตัวนี้เดี๋ยวเกี่ยวเขาตัวนี้สิเอาไว้ให้ไก่เฮ็ดนาเอาเขาไว้ให้ไก่เพราะว่าเขาบ่เป็นราคา แต่ว่าเฮาสิขายปลาปลามันเป็นราคาเด้โลเจ็ดสิบบาทเด้
บ่ครับ
แม่นสิบโลก็เจ็ดร้อยแล้ว
โอ
เฮ็ดเบิด้นี่ได้บ่เขาเจ็ดร้อย
โอ้
<laughs> ไก่กิโลละร้อยแพงกว่าข้าวเปลือกอีกแม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาข้าวไว้เลี้ยงไก่เฮามันเกษตรยุคใหม่เฮาเฮาเฮ็ดนาให้น้อยลงนะแล้วก็เฮ็ดสิ่งอื่นที่มันบ่เน้นบ่เน้นแดดก็คือเลี้ยงเฮ็ดปศุสัตว์หยังก็ได้ที่ที่มันเฮ็ดพยายามเฮ็ดงานในร่มให้มากที่สุดนะการจัดการพวกนี้
ครับ
เฮาบ่ต้องไปคิดหลายตัวละหกบาทเอาหกบาทคูณเข้าไปเลย
หกสาม
เอาหกหกบาทคูณ สามพัน เข้าไป
ครับสิบแปดหมื่นแปด
แม่นแสดงว่ามันได้หลายกว่าหน้าไร่หนึ่ง
โอ้
แม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วเกษตรกรจะจนได้จั่งใด
<laughs>
การกินอยู่ต่างหากที่มันอยู่กับเราไปตลอดเนาะครับเนาะ
เงินทอง
เป็นของมายาข้าวปลาสิของจริง
<laughs> ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาชม เกษตรวัยรุ่นยุคใหม่ครับ ตามพ่อนิวเฮามาอัปเดตแปลงของไอ้ก๊อฟครับ สวนเมาะเมาะแม่แม่สุดยอดสวนผสมผสานครับ พิกัดแปลงเพิ่นก็อยู่บ้านคำก้อมครับ ตำบลฝางคำอำเภอศรีรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับเจ้าของแปลงเฮาคุณพี่เจนณรงค์นนทการหรือว่าไอ้ก๊อฟครับนี่ครับ เกษตรวัยรุ่นรูปหล่อสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดสวนผสมผสานเฮ็ดหยังอยู่ครับไอ้นี่
กำลังก็ให้น้ำหมูตอนเที่ยงเอาน้ำให้หมูเนาะ
ครับ โอ้เอามันเขาเคยอยู่ร่วมกันได้ดีนะครับไอ้
ก็สร้างสร้างระบบนิเวศการอยู่ร่วมกันของของคนและสัตว์ให้มันเกิดความเคยชิน
ครับ
จังสิบ่ก็จะมันก็จะบ่เกิดการขัดแย้งกัดกันเด้แม่นบ่คันอยู่ร่วมกันแล้ว
โอ้ครับครับ หมูหมากาไก่ปลาก็มีครับพี่น้องครับหันมานี่กับปลา
ครับปลา ปลากะ
ว่างหันกับตักน้ำจากสาขึ้นไปให้หมูเลย
นี่ก็ปลานี่ก็ส่วนหนึ่ง
<laughs> ครับโอ้อุดมสมบูรณ์แห้งครับพี่น้องครับ เอาไอ้ก๊อฟเริ่มเฮ็ดเกษตรมาได้จักปีแล้วครับ
ปีนี้ย่างย่างปีที่สองแล้วย่างย่างปีที่สองแล้ว
ย่างปีที่สอง
แม่นครับ
ครับคนรุ่นใหม่คือไอ้ก๊อฟคืออยากหันมาเฮ็ดเกษตรครับ
ก็มองมองถึงความยั่งยืนอยากอยากอยู่แบบ ความยั่งยืนเนาะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเรา
ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
แม่น
<laughs> เอาเว้าความเป็นมาให้พี่น้องเขาฟังหนะครับไปจังใดมาจังใดก่อนมาเฮ็ดเกษตรครับอ้าย
ก็ ส่วนตัวก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานรถไฟฟ้า ก็ มื้อหนึ่งก็ กลับมาบ้าน มาเห็นความเป็นอยู่ของบ้านเรา มันมันเขาเอิ้นว่า อยากกลับมาพัฒนาบ้านเราก็เลย คุยกับครอบครัวว่าว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิได้กลับมาพัฒนา บ้านเราหรือกลับมาแล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดได้อยู่กับครอบครัวกับเรามากขึ้นเนาะ ก็เลยได้มีการคุยกันแล้วก็ขอทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นขอปรับ แปลงปรับเปลี่ยน พื้นที่
ปรับเปลี่ยนพื้นที่
แม่นเพื่อเพื่อสิให้มันเกิดการพัฒนาให้มันง่ายขึ้นนะ
ครับ โอ้มาคิดว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้กลับเมือมาอยู่บ้าน
แม่นก็เลยมองเห็นถึงเศรษฐกิจพอไอ้พอเพียงของของพ่อหลวงเรา
ครับ ก็เลยมาปรับพื้นที่ขอพ่อขอแม่
แม่น
<laughs> พื้นที่แต่ก่อนตรงนี้เป็นจั่งใดครับ
เป็นที่นาโล่งๆเลยเดะเป็นที่นาโล่งๆเลย บ่บ่มีต้นไม้บ่มีหยังก็ ก็ยึดหลักศาสตร์ของของ ไอ้การปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างแล้วก็ยึดหลักศาสตร์ของพ่อคำเรืองของปราชญ์ กลุ่มคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับก็พยายามจะมาสร้าง พื้นที่ป่าให้มากขึ้นนำหั้นนะอยากจะเราอยากได้ป่าคืนคืนผืนแผ่นดินเนาะ
ครับ
มัน
สังเกตเบิ่งนี่ไม้ป่าก็หลายชนิดเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นครับอยู่นี่หลักๆเป็นต้นยางนา ต้นพะยุงต้นประดู่ป่า ไปเดี๋ยวเราย่างเบิ่ง
ครับ มาตอนแรกพร้อมกับความคิดว่าสิมาพัฒนาไร่นาว่างเปล่า
แม่น
พัฒนาบ้านเกิด
แม่นครับแม่นให้ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์สร้างความหลากหลายในพื้นที่นะครับ ก็ก็มีการปรับ เปลี่ยนแล้วก็เริ่มการปลูก ปลูกป่า
ครับ พื้นที่ของไอ้ก๊อฟทั้งหมดจักไร่ครับ
สี่ไร่ครับสี่ไร่
พื้นที่สี่ไร่
แม่นครับแม่น
แบ่งพื้นที่เฮ็ดหยังแหน่ครับ
อยู่นี่ก็มี ทางนี้นะมีสระ สระใหญ่หนึ่งบ่อแล้วก็มีคลองอยู่ด้านหลัง มีคลองอยู่ด้านหลังสามช่วงแล้วก็มีการเฮ็ด นา เลี้ยงปลาในนาข้าว
โอ
ทางนี้เนาะแล้วก็มีการปลูกไม้พืชไม้ผลปลูกต้นทุเรียน
้
เนาะเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางนั้น
ฟังแล้วแฮ่งน่าสนใจครับพี่น้องครับ <laughs> มีความหลากหลายอีหลีครับเลี้ยงปลาในนาข้าวพร้อม
อ่า แม่นแม่นครับ
ครับย่างมานี่ตรงนี้ก็เป็นเฮ็ดหยังครับนี่
คอกไก่ครับคอกไก่
คอกไก่สวยๆ
แม่นครับเฮ็ดไว้เอาไว้เขานอนกลางคืนกลางเว็นเราก็ปล่อยมันเกิดอยู่แบบอิสระนะ
ครับ โอ้คล้ายๆกับว่าสร้างป่าให้อุดมสมบูรณ์
เฮ็ดแบบ แม่นครับแม่น
<laughs> กุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ มีครบจบที่เดียว
แม่น
ครับ เอาตรงนี้เป็นโซนหยังครับนี่
โซนนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ สร้างขึ้นอยากให้อยากให้มีอุโมงค์ต้นไม้ในในพื้นที่ของเจ้าของนะ
ผม ปลูกไม้ป่าหลากหลาย
แม่น
ครับ เกษตรรุ่นใหม่คือมองเห็นคุณค่าของต้นไม้ป่าจั่งใดครับอ้ายคือได้มาปลูกครับ
คือ พี่ต้องการให้บ้านเฮามันมันอุดมสมบูรณ์เพราะว่าส่วนตัวไปอยู่กรุงเทพก็หลายปีนะเฮาเฮาไปเห็นแต่ว่า คำว่าป่าปูน ป่าปูนนี่มันมันเกิดการ เบื่อคำว่าป่าปูน ก็เลยอยากเห็นป่าที่มันเขียวอุดมสมบูรณ์แล้วก็ คนกรุงเทพนี่ เขาเวลาเขา เขาเลิกงานนี่เขาสิออกไปเที่ยวต่างจังหวัด อยากไปเที่ยวภูเขาอยากไปเที่ยวน้ำตก แล้วเราก็เป็นคนต่างจังหวัดอยู่แล้ว เราก็เลยมาสร้างป่าของเจ้าของ สร้างหยังก็ได้ที่มันที่ในกรุงเทพเขาบ่มีสร้างความยั่งยืน ทุกมื้อนี้ก็อยู่แบบ พอเพียงบ่ทุกมื้อนี้บ่บ่ได้ใช้เงิน บ่ออกไปไสก็อยู่ได้เพราะว่าเราเราก็มีแนวกินที่มัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เลี้ยงสิ่งที่เรากินประจำ หั้นนะ
ครับ
บ่บ่อ้างอิงไปไอ้ บ่อ้างอิงในเรื่องของพาณิชย์ เพราะว่าความสุขที่แท้จริงมันบ่แม่นเรื่องของพาณิชย์ ความสุขที่แท้จริงมันเป็นเรื่องของการอยู่แบบอยู่ยังไงให้มีความสุข คือสร้างความสุขให้เจ้าของ
ครับ สร้างความสุขให้ตัวเอง วันหยุดคนในกรุงเทพสิแล่นหาธรรมชาติ
แม่น
ครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้นี่ไอ้กอบกลับมาอยู่กับธรรมชาติเลย
แม่นกลับมาสร้างธรรมชาติให้มันเป็นของเจ้าของ
ครับ ครับ อู้ปลาหยังครับนี่ไอ้
ที่นี่ก็เป็น เลี้ยงปลาในนาข้าวไว้ ตัวนี้ เพราะว่าข้าวปีนี้รู้สึกว่า บ่เป็นราคาแต่ว่ากับ เรามาเอาราคาจากปริมาณของปลา ตอนนี้ปลานี่น่าจะหลักหลายร้อยโลอยู่ดอก
โอ้
ปลานะ
ครับ เลี้ยงปลาในนาข้าว
แม่นครับแม่น
เพราะข้างๆนี่จะเป็นคลองบ่อ้าย
แม่นครับเป็นคลอง
เป็นคลองรอบไร่นา
แม่นครับ
โอ้ ครับครับไร่นางานนี่ก็จะมีคลอง
แม่น
เป็นหยังเราคือเฮ็ดคลองไว้ครับ
เพราะว่าถึงถึงตอนเกี่ยวข้าวแล้วนั่น ข้างบนน่ะมันมันจะแห้ง มันจะแห้งแต่ว่าด้านข้างมันจะมีน้ำให้ให้ปลามันหลบ มาหลบห่ม
โอ้
เพราะว่าตอนนั้นเคยบอกกับพี่นิวว่า ตอนเราเฮ็ดนาข้างบนสิบ่มีน้ำแม่นบ่ครับตอนนี้พอข้าวมันตั้งกอแล้วข้างบนมันสิมีน้ำปลามันแล่นหากินหญ้าได้แต่ว่าถึงตอนนั้นเกี่ยวข้าวเราต้องเอาน้ำลงปลาสิลงมาหาคลองอัตโนมัติเลย
โอ้ ครับ
เนาะ
สุดยอดเลยครับบอกง่ายๆเลยคือบวกปลาคอน
แม่นบวกปลาขอนภาษาบ้านเราคือบวกปลาถูกต้องเลยครับ
<laughs> ครับ ตรงนี้ก็สิเป็นอุโมงค์ต้นไม้ในอนาคตอยู่เด้อนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นตัวนี้คือคืออุโมงค์หนึ่งปีกับเดือนนี้เดือนหยังเดือนเก้าเนาะ
ครับ
หนึ่งปีเก้าเดือนตัวนี้
หนึ่งปีเก้าเดือน
แม่นครับ
โอ้ ครับครับครับ โอ้ สุดยอดแฮงครับ เอาตั้งแต่ที่ออกจากงานประจำมาถึงมื้อนี้นี่ อ้ายมีความสุขต่างกันหลายบ่ครับ กับอยู่ในกรุงเทพ
ต่างกันครับต่างกันเลยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยเฮาเฮาเป็นนายเจ้าของบ่มีไผมาบังคับบ่ต้องเข้าห้องน้ำบ่ต้องขออนุญาตกินข้าวก็บ่ต้องไปขออนุญาตไผอยากนั่งอยากนอนบ่จำเป็นต้องขออนุญาตผู้ใดเฮาใช้ชีวิตของเฮาได้เต็มที่เมื่อยก็พักมีแรงเฮาก็จั่งเฮ็ดนั่นนะครับแล้วก็เกษตรกรยุคใหม่เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดงานตากแดดเนาะแม่นบ่ครับแดดปุ๊บเข้าร่มเลย
ครับ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดงานตากแดด
แม่นเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรยุคใหม่เกษตรกรยุคเก่านี่เขาสิเฮ็ดงานกลางเว็นนี่เขาสิตากแดดเกี่ยวไถนากันวุ่นวันวุ่นวันเรามันเกษตรยุคใหม่เราเราเฮ็ดนาให้น้อยลงหั้นนะแล้วก็เฮ็ดสิ่งอื่นที่มันบ่เน้นบ่เน้นแดดก็คือเลี้ยงเฮ็ดปศุสัตว์หยังก็ได้ที่ที่มันเฮ็ดพยายามเฮ็ดงานในร่มให้มากที่สุดหั้นนะการจัดการพวกนี้
ครับ เว้าง่ายๆเลยคือบ่ต้องไปก้มหลังเกี่ยวข้าวบ่ต้องไปตากแดดหาข้าวโพดคือสมัยก่อน
แม่นแม่นบ่ต้องไปขุดหมอกขุดมันคือเขาล่ะ
โอ้ <laughs> โอ้โฮ ครับครับ โอ้ ปลานี่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับอ้ายเลี้ยงปลาหยังใส่นาข้าวครับนี่
เป็นเป็นปลานิลปลานิลเนาะ
ครับ
เป็นปลานิลแล้วก็ปลาปลาไน
ปลานิลปลาใน
เป็นปลากินพืชซะซะส่วนหลายแล้วก็ปลาตะเพียน
ครับ
นะ
ปลากินพืชซะส่วนหลาย
แม่นแม่น
โอ้ปลาหมันบ่อ้ายมันคือตัวใหญ่แท้ครับ
อยู่นี่เป็นหมัน
ครับ
แม่นครับตัวนี้เป็นปลาหมันเนี่ยเป็นปลาตะเพียน
โอ
เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเกี่ยวข้าวตัวนี้สิเอาไว้ให้ไก่เฮ็ดนาเอาข้าวไว้ให้ไก่เพราะว่าข้าวมันเป็นราคาแต่ว่าเราสิขายปลาปลามันเป็นราคาเดะโลเจ็ดสิบบาทเดะ
้ บ่ครับ
แม่นสิบโลก็เจ็ดร้อยแล้ว
โอ
เฮ็ดเบิด้นี่ได้บ่ข้าวเจ็ดร้อย
โอ้ <laughs> ครับครับ
<laughs> อยู่นี่ปลามันเกินสิบโลเดะ
โอ
แม่น้ แม่นบ่
ครับผม
เราสิไปงึดเขาหยังล่ะโรงสีก็ได้
ครับ
ไก่กิโลละร้อยแพงกว่าข้าวเปลือกอีกแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
<laughs> เอาข้าวไปเลี้ยงไก่
ครับ
ดีกว่า
โอ้ เอาเขาไปใช้มันเกิดประโยชน์ดีกว่าไปขายให้เขากดราคา
แม่น
โดยการเอาไปเกลี่ยไก่
แม่นเอาข้าวไปไก่
<laughs>
กินคนเรามันสิกินหลายปานใด
ครับ โอ้ ครับครับครับ เอาปัจจุบันนี้อ้ายเหลือเฮ็ดข้าวอยู่จักไร่ครับ จักไร่ครับ
โดยพื้นที่ของเจ้าของนี่เหลืออยู่ประมาณสามงานนี่แหละ
สามงาน
แม่นเหลืออยู่ล็อกนี้กับล็อกนั้น
ครับ
ครับ
จากพื้นที่สี่ไร่
แม่นครับก็จัดไปเฮ็ดนี่ พอนี่แล้วจริงๆอยู่นี่เฮ็ดนาได้สองสองเทื่อปีหนึ่งสองเทื่อ เดี๋ยวปีนี้ตรงนี้พี่สิบ่เฮ็ดนา เพราะว่าเดี๋ยวสิเอาน้ำจากสระใหญ่หนุนขึ้นเอาปลาปลาจากสระใหญ่ลงมาเพื่อหยังเพื่อจับการ ขายมันสิจับขายง่ายกว่าเก่า
ครับ
เราสิสร้างมูลค่าล็อกนี้ให้ให้ได้เงินมากที่สุด
อืม ครับครับ ให้ได้เงินทั้งทั้งยามเฮ็ดข้าวก็ได้ข้าว
แม่น
เบิดข้าวแล้วก็เลี้ยงปลา
แม่นครับเพราะว่าเราเราจัดสรรพื้นที่โดยให้เรามีน้ำเป็นเป็นอาวุธอยู่แล้ว อาวุธหลักเรามันมีน้ำ
ครับ บัดนี้แหล่งน้ำมาจากไสครับอ้าย
แหล่งน้ำอยู่นี่มีมาสองหม้องก็คือมาจากหนึ่งเลย ฝนก็คือเทวดาเพิ่นให้มาสองก็คือกรมชลประทานแต่ว่าหลักๆถ้าถ้าสองสิ่งนี้มีแล้วเราบ่สร้างแก้มลิงเป็นของเจ้าของ กักเก็บน้ำสองสิ่งนี้จะบ่บ่เกิดประโยชน์เลยแม่นบ่ครับ
ครับครับ
แม่น อยู่นี่น้ำเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะพาเบิ่งคลองน้ำทั้งเบิดเลย
ถ้าเราบ่สร้างแก้มลิง
แม่น
เราก็จะบ่มีน้ำใช้คือเก่า
แม่นเพราะว่าน้ำมันก็สิไหลตามห้วยตามหนองไปเบิดคือเก่า
มันก็สิไหลเลยพื้นที่เรา
แม่น
บัดนี้คำว่าแก้มลิงมันหมายความว่าจั่งใดครับอ้ายก๊อบ
แก้มลิงนี่เป็นเป็นภาษาหยังก็ทางพ่อหลวงเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เว้าไว้การสร้างแก้มลิงขนาดเล็กในพื้นที่ของเราคือการ ก็คือแหล่งที่กักเก็บน้ำมันแหละเป็นเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำขนาดเล็กหรือเขาภาษาทางการเขาเรียกแก้มลิง เขาอาจจะมีสระลูกหนึ่งสองลูกก็แล้วแต่เพื่อให้กักเก็บน้ำได้ ในไว้ใส่ในภายในเขาเรียกว่าหน้าแล้งเนาะ อยู่นี่อยู่นี่ก็เป็นการปรับพื้นที่สามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบ พื้นที่กักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พื้นที่โคกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โคกนี่เราไว้ถ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยง งัว เลี้ยงเป็ดนั่นเนาะเราก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดเกี่ยวกับปศุสัตว์ ในคลองเราก็มีประมง มีมีอะไรเราโยกเอากระทรวงทบวงกรมต่างๆมาไว้ในพื้นที่ของเรากรมป่าไม้เราก็มีแล้วเด้ แม่นบ่ <laughs> กรมป่าไม้กรมประมงกรมปศุสัตว์เราก็มีแล้วเราต้องการหยังอีกกับชีวิต
ครับครับ โอ้
บริหารจัดการเราเป็น รัฐมนตรีเองเลยบริหารจัดการเองว่า
เป็นผู้จัดการเลย
แม่นเอ้าจัดการเองเลย
โอ้ ครับครับ
แม่นบ่
โอ้ ผมฟังไปนำผมก็ทึ่งไปนำเลยครับอ้าย
เออเอ้าบ่จำเป็นต้องให้ผู้ใดมาจัดการตัวเฮาเด้
บ่น่า ครับ
เฮาเกิดมา กรมประมงบ่กรมประมงก็มีปลาเฮาก็มีปลาให้บุญดำวันอยู่ แม่นบ่ปศุสัตว์ก็เห็นแล้ว มีเป็ดมีไก่ มีหมูมีงัวเนาะ
ครับ
เฮาอยากได้หยังอีกล่ะ <laughs> ป่าไม้กรมป่าไม้ก็มี <laughs> กรมการเกษตรบ่เกษตรก็เรื่องของเขาหน้าเขาเฮาก็เฮ็ดแล้วสร้างความหลากหลายในพื้นที่ พื้นที่เฮามันมันบ่ต้องอ้างอิงว่า มีพื้นที่มากพื้นที่น้อยมันอยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไรกับพื้นที่ของคุณไม่เกี่ยวกับว่าพื้นที่มากหรือน้อย บ่ต้องอ้างว่า มีเงินหรือบ่มีเงิน มันอยู่ที่ที่ใจเนาะ พื้นที่น้อยก็ปลูกต้นหอมก็เป็นปลานิล คือกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานิล
แม่น
ครับ ในบ่อปลานิลก็มีแหนแดงบ่ครับอ้าย
แม่นเพราะว่าแหนแดงนี่มันเป็น เป็นอาหารที่เกษตรกรควรเรียนรู้นะครับเพราะว่ามันมีโปรตีนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลากินพืช มักแห้ง แล้วก็มันลดต้นทุนทางการเกษตรได้พี่เอามาเลี้ยงหมู เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่เด้
ครับ
เลี้ยงปลาแหนแดงนี่มันมันวิเศษแห้ง
โอ
แต่ว่าเกษตร้กรเฮาเฮามองข้ามไป
หรือว่าอาจสิบ่รู้จักเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นอยู่นี่บ่ได้บ่ได้ไอ้ บ่ได้พึ่งเจ้าสัว ซี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าสัว ซี พี นี่อยู่นี่ใส่อยู่สวนนี่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหยัง ใส่แค่ให้มัน อาหารสำเร็จนี่มันดีก็คือว่าเขาเขาปรุงสูตรมาแล้วแต่เฮา มีสูตรลดต้นทุนคือเฮาก็ต้องหาพวกนี้มาให้มันนำพืชสด เฮาต้องรู้ว่า ปลาเฮานี่มัน มันเป็นปลากินพืชหรือปลากินเนื้อ ถ้าเฮาต้องการเลี้ยงแบบปลากินพืชเฮาก็ต้องรู้จักคุณค่าของแหนแดง นำซื้อปลาหมันมาพอหกเดือนปุ๊บนี่ยาหมันมันเบิด
ครับ
พอยาหมันมันเบิดก็กลับมาวางไข่ได้ต่อ
หมายถึงว่าปลาหมันมันจะมีระยะเวลาหมันแค่ชั่วคราว
แม่นแค่หกเดือนเด้
แค่หกเดือนแค่นั้นเอง
แม่นครับแค่หกเดือนตามที่เคยเคยสอบถามผู้รู้เขาว่าเนาะ
ครับ
แค่หกเดือนเขาก็ว่ามันก็มันก็กลับคืนสภาพหมัน มาเป็นปลาธรรมชาติเหมือนเดิม
โอ้
เพราะว่าภายในหกเดือนมันเสียมาเร่งเร่งการเจริญเติบโตของ ของของหัวอาหารเนาะ มันก็เลยเห็นในปลาใหญ่ไว
ครับ
ที่นี่ว่าบ่ได้เร่งหัวอาหาร เลี้ยงปลาหกเดือนบ่ทันได้ขายยังยังตัวซ้ำสี่นิ้วอยู่
<laughs> เลี้ยงแบบธรรมชาติ
แม่นแม่น
<laughs> ครับครับอยู่ในคลองนี่เลิกส่ำใดครับอ้าย
ประมาณหน้าอกครับหน้าอก
ประมาณน่ะเอิก
แม่นครับ
งัวอ้ายบ่ครับนี่
แม่นครับไปไปเบิ่ง
โอ้ไปอ้ายพาไปเบิ่งงัวงามแหน่ครับ คือแดงยังครึ่งเลยครับแดงจนแสบตาครับอ้าย
<laughs> เลี้ยงไว้ว่าได้กินหญ้าครับกิน เพิ่นหยังก็ กินเฟือง
ครับ พ่อได้ใส่หญ้าใส่เฟืองให้เกิดประโยชน์บ่ครับอ้าย
แม่นแม่นครับ
เนี่ยอยู่ไร่นี่ก็เลี้ยงปลาในนาข้าวบ่ครับ
แม่นครับ นี่อยู่นี่สิ นั่นแน่เพราะว่าบ่ค่อยได้กินเพิ่นก็สิบ่ค่อยจักหัวอาหาร
โอ้ ครับโอ้นี่มาเนี่ยนิดหน่อยครับจ้านี่
ครับ
เอาที่นี่ให้หน้าของอ้ายบ่ได้ล้อมผ้าเขียวนี่ปลามันบืนออกบ่ครับ
ให้ปลาเราต้องเรียนรู้มันเด้ว่าว่าหนึ่งเลยปลากินพืชนี่พวกปลานิ่นนี่ปลานิ่นปลาตะเพียนทับทิม ปลาไหนพวกนี้มันบ่หนี มันบ่หนี บ่จำเป็นต้องล้อมครับแต่ว่าปลาดุก
โอ้ ครับ
ปลาดุกถ้ามันเป็นน้ำเลิกอีหลีมันก็บ่หนีดอก คือคือสันมันสูงจักหน่อย มันก็บ่หนีดอก ถึงมันสิหนีมันก็ มันก็ถือว่าเราเราคืนสู่ธรรมชาติไป
เอาที่อ้ายว่าปลานิลกับปลา ปลากินพืชเขาบ่ค่อยหนีมันเป็นจั่งใดครับมันจะเป็นปลาลักถิ่นจั่งซี้บ่ครับ
แม่นตามที่เข้าใจก็คือมันมันบ่แม่นปลาบืนเนาะ
ครับ
บ่รู้ว่าอธิบายถูกบ่แต่ว่าที่แน่ๆคือปลานิลปลาพวกปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชพวกนี้มันมันจะบ่หนีมันจะบ่ไปกับน้ำนะมันจะบ่คือพวกปลาเข็งพวกปลาดุก
อืม ครับครับครับ
ที่มันบืนไปนับกับน้ำเนาะเฮาเฮาแล่นตามแนวเขตแดนเฮามา เพราะว่า ตอนนั้นเป็นแดนเพิ่น ก็เอาคลองไว้ทางหลังด้านหลัง เพื่อจัดการง่ายเพราะว่าตอนเฮาสิเอาน้ำเข้านาให้มันง่าย พันน้ำเข้านาให้ง่ายนะ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดโคตรโค้งนี่มันระบบการจัดการมันยาก พี่ก็เลยตัดตรงมาเลย ตัดตรงตามแนวเขตเฮามาจัดการง่ายๆถึงตอนนั้นมาปล่อยน้ำเข้านาปล่อยน้ำเข้านาเลย
ครับ
นี่ระบบการปล่อยน้ำ
โอ้ ระบบการปล่อยน้ำนี่เป็นท่ออยู่นี่
แม่นครับตัวนี้สิส่งเข้านี้
ครับ น้ำมันก็จะไหลจากที่สูงลงหาหน้าที่ต่ำบ่ครับ
แม่นครับตอนนี้ตอนนี้เหมือนกับมันเต็มพื้นที่เพราะว่า น้ำทั้งหมดนี่มันฝนมันหลายปีนี่ เพราะฝนหลายน้ำน้ำมันเออแต่ว่าปัญหาของการจัดการน้ำอยู่สวนก็บ่มีดอก เพราะว่าเราสร้างระบบขั้นบันไดไว้ สร้างระบบขั้นบันไดไว้เพื่อหยังเพื่อรองรับการน้ำท่วมมันมีหลายหลายแปลงที่เกิดปัญหาระบบการจัดการน้ำบ่ได้สำหรับกลุ่ม เกษตรที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นลืมไปว่า เฮาเฮาต้องมาคำนวณคำนึงถึงว่า เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันมันจะ สอดคล้องกับพื้นที่จริงบ่ เฮาต้องรองรับกับภัยธรรมชาตินำ อยู่นี่บ่บ่มีปัญหาว่าน้ำท่วมพื้นที่เด้ ถือถือว่าจัดการได้
ครับ
อยู่นี่
ทำเป็นขั้นบันไดไว้
แม่นครับแม่นแล้วก็มีการปรับ ปรับไอ้เขาเอิ้นว่า ข้อทอให้มันเกิดการสูงทรงทรงทรงไปตามมันไป
ตามขั้นบันได
แม่นแม่น
โอ้บอกง่ายๆเลยคือว่าปรับข้อท่อให้มันสูงลงไปหาต่ำ
แม่นครับแม่น
น้ำมันสิได้ไหลถึงกัน
แม่นครับ
โอ้โหครับครับครับ
ทิศทางน้ำจากน้ำส่วนมากมันจะมาจากที่สูงไหลลงที่ต่ำพี่ก็เลยเฮ็ดบ่อใหญ่ บ่อใหญ่รองรับน้ำจากชลประทานที่เขาส่งมาตามนา พอส่งมาตามนาแล้วมันก็สิไหลมาตามคลองนี่แหละ ไหลมาพี่ก็เลยบ้านนี้พอมาถึงตัวนี้เป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุด รองรับจากน้ำฝั่งนั้นนำพี่ก็เลยสร้างคลองตัวนั้นไว้อันหนึ่ง เพื่อรองรับปลาธรรมชาติทั้งเบิด อยู่ในโซนนี้ให้มันมาลงบ่อนั้นนั่นนะ
ครับ
แล้วก็กักเก็บน้ำทั้งเบิดที่มันไหลออกห้วยออกหยังให้มาอยู่บ่อนั้นพี่ก็เลยบ่ปล่อยปลา สระนั้น
สุดยอดเกษตรวัยรุ่นยุคใหม่อีหลีครับ ของอ้ายเลี้ยงงัวนำจักตัวครับอยู่นี่อ้าย
อยู่นี่มีสามตัวครับ
เลี้ยงงัวงามสามตัว โอ้ครับครับ
<laughs> เลี้ยงไว้ ถ้าเราเลี้ยงหลายกว่านั้นสิเป็นภาระ แม่นบ่
ครับ
หนึ่งเลยถ้าเราเลี้ยงซ้ำเราจัดการได้นี่เราเรายังเราเป็นนายงัวถ้าเราเลี้ยงหลายกว่านั้นเป็นทาสงัวเลยมันสิยากยากหยังหาหญ้าหาหยัง เดี๋ยวก็บอกถ้าหาหญ้าหาหญ้าบ่ทันนี่ก็แสดงว่าต้องปลูกแปลงหยังเพิ่มมันก็เป็นว่าถ้าสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ก็เลยเป็นเรื่องยุ่งยากไปเลยเราเอาส่ำเราเฮ็ดไหวบ่
<laughs>
นี่ก็ นี่พี่ก็มื้อเช้าพี่ก็บ่ได้ให้หัวอาหารเพราะว่าหยังพี่ให้แหนแดงไปรถหนึ่ง
โอ้ ครับ นี่ครับเนื้อแดงร่องรอยให้ไปรถนึงมื้อเช้านี่
แม่น
ปาดป่าแบบหลายเลยครับ งามเนาะอ้ายเนาะ
นี่ กะบ่อนี่คิดเบิ่งว่าพื้นที่ส่ำนี้นี่นะ สามพัน โต
ครับ
ให้น้องน็อตคิดว่า สามพัน โตถ้ามันโตเต็มไว้เฮาบ่ต้องไปคิดหลาย ตัวละหกบาทเอาหกบาทคูณเข้าไปเลย
หกสาม
เอาหก หกบาทคูณ สามพัน เข้าไป
ครับสิบแปด หมื่นแปด
แม่นแสดงว่ามันได้หลายกว่าหน้าไร่หนึ่ง
โอ้
แม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วเกษตรกรจะจนได้จั่งใด
<laughs>
แม่นบ่
ครับผมคำนี้คุ้นๆอยู่อ้ายเอามาที่นี่งานหลักๆของไอ้ก๊อฟนี่เฮ็ดนี่หยังครับบอกสู่ฟัง
งานงานหลักๆพี่พี่ก็ยังยึดเป็น เฮ็ดเกษตรกรแบบเป็นเกษตรกรเต็มโตแบบเฮ็ดเกษตรเชิงผสมผสานเนาะ
ครับ
ที่หลายคนเห็นเฮ็ดป้ายนี่แค่เป็นงานเสริมเฮ็ดงานเสริม
อืม ครับครับป้ายนั่นคืองานเสริม
แม่นครับและงานเสริมหลังจากที่ว่าแดดมันร้อนเฮาเข้าร่ม ว่าซั่นซะ
ครับ
เฮาเข้าร่มเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกในร่ม
โอ้โห
<laughs> นั่นนะ
บ่มาเฮ็ดตากแดด
บ่ครับนี่ละไว้ในตอนนี้เฮาสิบ่เฮ็ดเวียกแล้วเฮาสิไปนั่งอยู่ในร่มแกะป้ายแกะป้ายนะครับ
บ่ครับ เฮาเมื่อยเทื่อเดียวตั้งแต่ยามปลูกพู้นล่ะ
หลาย แม่นครับนี่ยายเธอเดี๋ยวแต่ยามปลูก ก็โซนโซนนี้เนาะครับเนาะ ไอ้ ออฟฟิศหลังจากเฮาเฮ็ดงานเกษตรแล้ว เฮาเมื่อยจากสวนเฮาก็มาเฮ็ดงานในร่ม ก็
ทำงานในร่ม
แม่น
โดยการเฮ็ดหยังครับอ้าย
แกะป้ายนะครับ
โดยการแกะป้าย
แม่น
นี่ครับ ผลงานแกะป้ายสวยๆครับพี่น้องครับ
แกะป้ายนี่ก็งานก็เพิ่นก็รอรับ
บ่ครับ
แม่น
โอ้นี่เขาเจ้าจ้างแกะบ่อ้าย
แม่นเขาจ้างแกะครับ
โอ้ งามเนาะครับเนาะไม้หยังล่ะครับนี่
นี่ใส่งานอยู่นี่ใส่หลักๆเลยคือ งานไม้ประดู่ งานไม้ประดู่นะครับเนาะนี่เหลือเหลือเก็บรายละเอียด
ครับ
แล้วก็
งานไม้ประดู่อันนี้ก็รูปพระเจ้าอยู่หัวตัวครับนี่
แม่นครับแม่น
โอ้อันนี้ตามรอยพ่อ
แม่นครับก้าวตามรอยพ่อ
ก้าวตามรอยพ่อ
แม่นครับ
เอาถ้าจะสั่งป้ายนำอ้ายนี่สั่งได้บ่ครับ
สั่งได้ครับติดต่อมาทางเฟซเลยครับ
ติดต่อทาง Facebook
แม่นครับ
ชื่อหยังครับอ้าย
กกัญญาณัฐเกษตรพอเพียงครับ
กจุดกัญญาณัฐ
เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียง
แม่นครับ
เอาเริ่มต้นที่จักบาทครับแกไป
ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะครับเนาะขนาดมันอยู่ที่ ไอ้หนึ่งเมตรถึง เมตรยี่สิบ
ครับ
เนาะ
หนึ่งเมตรถึงเมตรยี่สิบ
แต่ว่า แม่นครับหน้ากว้างประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซน งานออกออกแบบให้เบิดทุกอย่าง
โอ้ ครับผม
เนาะ
ออกแบบให้เบิดทุกอย่าง
แม่นครับ
โอ้งามงามงามครับไป ยอมรับมีดีครับว่าแกะไปงามแห้งครับพี่น้องครับ พันกว่าบาท
แม่นครับ
บางมองนี่สามสี่พันนี่หน่อยเนาะ
ครับกะกะ
เคยไปเห็นมาแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้แค่ลักพันแปด
แม่นครับ
เอาป้ายนี่จักบาทครับ
ป้ายนี้พันแปดครับมีค่าส่งสองร้อยห้าสิบ
โอ้
ครับ
โอ้งามงามครับ นี่คือออฟฟิศหน่อยเนาะ
แม่นครับแม่น
สุดยอดอีดีครับ <laughs> เอาสนใจก็ทัก Facebook เขามาครับพี่น้องครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นไอ้แหนแดงอยู่นี่เป็น เดี๋ยวแหนแดงตัวนี้เป็นไอ้ แหล่งแหล่งอาหารหลักๆที่ใส่ ใส่เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่
เขียวๆอยู่นี่ก็คือแหนแดง
แม่นครับ
แหนแดงนั่นเอง
แม่นเอาเอาเอาใส่ไว้ไว้ถ้าเลี้ยง เลี้ยงปศุสัตว์ใส่คำว่าปศุสัตว์เกี่ยวกับเป็ดกับหมูกับไก่ เนาะตรงนี้
ครับ โอ้คือขยายเต็มบ่อดีแท้ไอ้
แม่นครับมันมันค่อนข้างที่จะขยายเร็วเลี้ยงง่ายขยายเร็ว
ครับ เฮ็ดจังไดมันจังขยายเต็มบ่อแนวนี้ครับไอ้
ก็แหนแดงนี่ธรรมชาติของมันเขาเขาสิบ่มักแสงแดดจ้าเขามักแสงแดดรำไร การเลี้ยงก็ น้ำบ่ต้องลึกมากสักประมาณส่ำหน้าอกกำลังพอดีแล้วก็เอาขี้งัวให้เขากินบ้างเป็นอาหารเนาะครับเนาะ ประมาณสิบถึงสิบห้ามื้อนี่เขาก็จะแตกขยาย เขาก็เอาไปให้หมูให้ไก่กินเนาะ
โอ้ขยายพันธุ์เร็ว
แม่นครับแม่น
เป็ดกินได้ปลากินดี
แม่นครับ
หมูก็กิน
หมูก็กินครับ
ว่าหันเห็นเป็ดลงมาลอยกินข้าสาน้ำเลยครับ อยู่ในบ่อนี่มีปลาบ่ไอ้มันปลาคือบ่มากินแหน่ครับ
<laughs> อยู่นี่บ่ได้ลงปลาเพราะว่า ถ้าเราเอาปลาลงเนี่ยสิบ่มีเดะ
ครับ
ปลาสิกินเบิด
โอ้ ฉะนั้นเฮาสิแยกบ่อบ่ครับ
<laughs> แม่นเราต้องแยกบ่อเลี้ยงไว้
ไอ้ปล่อยลงนี่จักโลครับตอนแรก
ปล่อยลงได้มาประมาณสองโล
สองโล
ครับ
ใช้เวลาจักเดือนครับเขาขยายเต็มบ่อนี่
ยี่สิบมื้อเลยครับเต็มบ่อนี่
บ่ครับ
แม่นยี่สิบมื้อ
โอ้ยี่สิบมื้อแค่นั้นเอง
แม่นยี่สิบมื้อมันเต็มแล้วก็ปล่อยให้มันเติบโตเต็มที่เลยประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ ของอ้ายมันบ่เป็นลักษณะสีแดงๆแล้วก็ว่ายตายไปเบิดบ่บ่ครับ
บ่บ่ครับบ่อยู่นี่พี่ตักออกนี่มื้อละมื้อละตะกร้าพู้นเดะ
บ่ครับ
แม่นเพื่อเอาไปให้ปลากิน
มื้อละตะกร้าเลย
แม่น
โอ้
แต่ใช้คำว่ามื้อละแต่ก็บ่ได้ประมาณสองมื้อตักเทื่อ
ครับครับ
แต่ว่าหลักๆคือเราเอาให้เป็ดให้ไก่กินนะ เอาให้ปลานี่ให้หลายแหน่ให้เทื่อละตะกร้าแต่ว่ามันก็ประมาณสองมื้อเทื่อ
ครับ
สว่าว่าง่ายเราตักทุกมื้ออะมื้อละสิบโลตักอยู่แล้วล่ะ
โอ้
เขาซื้อขายกันก็มันก็มีราคาจริงๆอยู่นี่ เกษตรกรมันควรจะขายของแพงกว่าเจ้าสัว ซี พี นะครับเพราะว่านี่เขากินอาหารนี่แพงกว่าอาหารกระสอบเจ้าสัว ซี พี อีก
ครับ
<laughs>
<laughs> เอามีแบ่งปันบ่ครับแหนแดงนี่
ก็ก็มีครับเดี๋ยวทักเฟซเข้ามานะครับเนาะ
โอ้ ครับผม
มีแบ่งปัน
อ่าโอเคครับ ไอ้ก๊อฟครับ เอาบาทสุดท้ายนี่อยากให้ไอ้ก๊อฟเชิญชวนวัยรุ่นนะครับ
ก็อยากให้วัยรุ่นเราหันกลับมาพัฒนาบ้านเราให้ให้ยั่งยืน เน้นการ เน้นการอยู่การกิน ที่มันยั่งยืนเนาะครับเนาะโดยที่เราบ่ยึดหลักของเรื่องของวัตถุนิยมให้มากเกินไปเนาะครับเนาะเพราะว่าทุกมื้อนี้วัตถุนิยมมันมันมันบ่สามารถสร้างประโยชน์ให้เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การกินอยู่ต่างหากที่มันอยู่กับเราไปตลอดเนาะครับเนาะ
เงินทอง
เป็นของมายาข้าวปลาสิของจริง
<laughs> ครับครับครับโอ้โห สุดยอดอีหลีครับ งามงามครับอ้ายลงตัวแฮงอีหลีครับอ่าสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณไอ้ก๊อฟหลายๆครับที่พามาเดินเยี่ยมชมแปลงครับ ขอบคุณครับอ้ายครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พามาเดินเยี่ยมชมแปลงแชร์ประสบการณ์และก็แบ่งปันความสุขความอุดมสมบูรณ์ครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะขอลาพี่น้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็พ่อยุ่งป่ะครับนี่
แม่นครับพะยูง